ญิงใดปากจาต้าน หวานหูเว้าม่วน ตาเสิดซ้ายคอป้องฮูปงาม เกศาผมยาวได้วาปายคืบหนึ่ง ญิงนั้นคุณค่าล้น คำฮ้อนชอบธรรม พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ยังอยู่กับผญาทำนายทายทักของลักษณะผู้หญิง ซึ่งมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งความหมายผญาบทนี้พูด หญิงคนไหน ผู้หญิงคนไหน ตาด้านซ้ายเชิดนิดหน่อย คอป้องงาม ผมยาว ควรเอามาเป็นภรรยา เพราะเธอเป็นคนเดินตามทำนองคลองธรรม พูดง่ายๆ ก็คือลักษณะผู้หญิงที่ธรรมะธัมโม คือเข้าวัดจำศีล เข้าวัดฟังธรรมจำศีล กินทานเผาผลาญกิเลสอยู่ตลอด ก็จะมักจะเป็นในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีบารมี สามารถเอามาเป็นแม่ศรีเรือนได้ ถ้าใครอยู่ด้วยก็ทำให้มีความสุข อย่างน้อยแหละก็คือ คงไม่มีคำที่เสียบแทงจิตใจออกจากปากของเธอ เนื่องด้วยเธออยู่กับศีลกินอยู่กับธรรม ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีที่ท่านผู้ชายทั้งหลาย ควรจะถือว่าเป็นตัวเลือก สรุปก็คือในสังคมสมัยก่อนเขาก็มักจะมองเรื่องมารยาท เรื่องคุณธรรม เรื่องนิสัย เป็นหลักในการเลือกคู่ครอง เราจะไม่ได้มองเรื่องสถานะทางครอบครัวหรือมองเรื่องที่มากเกิน แต่มาสมัยนี้ส่วนมากผู้หญิงต้องเก่ง ต้องเก่งแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งผู้ชาย เป็นสาวมั่น พูดง่ายๆ ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองได้ประมาณนั้น ในคนสมัยนี้ครับ ก็บริบททางสังคมมันก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นก็ทำให้เราน่าคิดอยู่ว่าในสังคมสมัยนี้กับสมัยก่อนมันมีความแตกต่างที่สามารถเข้ากันได้ ก็บริบททางสังคมเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม